สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับบ่าวเจนกเขาใหญ่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีซีทุกคน นะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำประวัติลูกนก นะครับ นะลูกนก ก็ตัวนี้เป็นสายอ่าง นะครับ สายอ่างนะครับ สายอ่างสามกุ๊ก นะครับสามกุ๊กคู่อ่าง นะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำประวัตินะครับ เพื่อจะ ให้รู้นะครับว่าพ่อแม่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติ นะครับ อันนี้เป็นประวัติของแต่ละตัวนะครับ แต่ละเบอร์ ครับนี่นะครับผม นะก็มีทั้ง สีน้ำเงินนะครับ สีแดงนะครับ สีม่วงแล้วก็สีทอง นะครับ ตอนนี้ก็คือหลักๆก็คือ สีม่วง นะครับ สีม่วงตัวนี้นะครับ ซึ่ง ทำพ่อแม่ เรียกคำคูคำนะครับ ที่ผมได้อัปเดตเข้าไป นะครับ สีทองนะครับ ก็มีพวกพาลีนะครับไอโอง นะครับ มันก็ไม่เสมอไปหรอกนะครับ ใส่สีไหนนะครับ ถ้ามันไม่มีเราก็ต้องใส่นะครับ แต่ประวัติที่จริงแล้วมันอยู่ในคอม นะครับ ว่าพ่อนี้แม่นี้นะครับ เป็นตัวไหนนะครับ เบอร์ไหน นะครับนะเราทำจากนี้เสร็จเราก็เอาไปเข้าคอมพิวเตอร์ นะครับ เพื่อที่จะ ทำประวัตินะครับให้มัน นะครับนะก็ประวัติแต่ละตัวนะครับ ก็คือแต่ละสีมีสีนะครับ อย่างเช่นประวัติของผมก็คือ มีสีนะครับ แล้วก็ number นะครับ พ่อแม่ไหนนะครับนะอย่างแรกก็คือชื่อพ่อแม่ของเขานะครับ แล้วก็ number นะครับ number อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นประวัติของผมนะที่ผมเคยทำมานะครับ อันนี้ก็เป็นสีทองนะครับ หลักๆก็พวกไอโอ่ง นะครับที่ทำนะครับโอเคครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทำง่ายๆนะครับนะทำให้ดูง่าย ๆนะครับ ตัวนี้เป็น สามกุ๊ก คูอ่างนะครับ เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ ผมจะเอาสีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ พิจารณาดูก่อนนะครับ อาจจะเป็น สีแดงนะครับ สีแดงก็ได้ ครับเดี๋ยวผมจะทำสีแดงนะครับ สีแดงก็จะเป็น number 29นะครับ29 30นะครับ ผมทำจากข้างล่างขึ้นข้างบน ครับ มันไม่ต่างกันหรอกทำข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับนะ ทำข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ นี่นะครับมาแล้ว ครับเดี๋ยวผมจะทำตัวแรกเลย นะครับ ลักษณะลูกนกนะครับ มันจะตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่ง นะ ปราบตาเซียนนะครับนะนกปราบตาเซียนนะครับ บางคนบอกว่าตัวใหญ่เป็นตัวผู้ นะครับ นะบางคนบอกว่า ตัวเล็กเป็นตัวเมีย อันนี้ก็เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับถ้าเสมอไปคือเช็คเพศ ครับอันนั้นคือเสมอนะครับ 100% แน่นอน ครับอันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็กนะครับดังนั้นบางคนบอกว่า ตัวใหญ่เป็นตัวผู้ ตัวเล็กเป็นตัวเมีย นะครับบางคนบอกว่าตัวเมียเป็นตัวใหญ่ ตัวเล็ก เป็นตัวผู้ นะครับก็ไม่เสมอไป นะครับ ถ้าชัดเจนแน่ชัวร์ก็ต้องตรวจเพศ นะครับนะแต่เทคนิคผมจับนก ก็พลาดน้อยนะครับปีนี้ผมพลาด2ครั้งนะครับก็ตอนนี้ก็จะ เคลมเขานะครับเพราะว่าผมจับผิดเขาบอกผมจับผิดนะครับ นะก็คนเราก็มีผิดพลาดเหมือนกันนะครับไม่เสมอไป นะครับนะ บางตัวก็ขันดีคูดีนะครับแต่ก็เป็นตัวเมียนะครับ นะ โอเคนะครับก็ผมก็ผิดพลาดเหมือนกันนะครับนะแต่ผิดพลาดแล้วผมยอมรับนะครับผมรับผิดชอบผมไม่ได้หนีปัญหา นะครับก็ เลือกดูเอาครับก็มาดูนะครับเรามาทำประวัตินะครับ นะจะทำตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ก็คือ30แล้วกันนะครับท้ายสุด นะครับตัวใหญ่เดี๋ยวผมทำ30นะลักษณะผมทำนะครับเหมือนเดิมนะครับ ใส่3ขาเข้าไปก่อน นะครับผม นะใส่3ขาเข้าไปนะครับ กล้องอาจจะไม่เห็นชัดนะครับ กล้องอาจจะไม่เห็นชัด นะครับ นะครับเราใส่เข้าไป3ขาเหมือนเดิมนะครับเทคนิคที่ผมใส่ นะก็ลองนำไปใช้ดูครับใส่3ขาแล้วก็รูดมาเลยนะครับ มันจะติดขาหนึ่ง ครับเราก็รูดมาเลยนะครับรูดเข้ามาเพื่อที่จะเกือบถึงหัวเข่า นะครับเกือบถึงหัวเข่า นะเกือบถึงหัวเข่าเราก็ กด ขานิ้วก้อยมันลง นะครับนิ้วก้อยมันลง นี่ นะครับค่อยๆทำ ครับไม่ต้องรีบร้อน นะครับ แล้วก็ดึงตัวขาล่างลง นี่ ครับแค่นี้นะครับก็เสร็จแล้ว นะครับอันนี้ก็ทำไปประวัตินะครับเป็น30นะครับตัวใหญ่ นะครับตัวใหญ่เป็น30นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวเล็กต่อ เหมือนเดิมนะครับลักษณะผมทำก็เหมือนเดิม นะครับ ก็อันนี้เป็นเบอร์29นะครับ กระเพาะกินกำลังอิ่มเลยนะครับนี่ผมไปเอาจากแม่มา นะครับ อันนี้ไม่ได้ให้มือปืนทำนะครับนะ เอาให้พ่อแม่พันธุ์เขาทำเองนะครับ ไม่อยากล้วงเยอะนะครับ มันจะโทรม นะ มันจะโทรม นะครับ เหมือนเดิมครับใส่สามขาเข้าไปนะครับ แล้วก็รูดนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ขามันจะห้อยอยู่ข้างล่างนี่ เราก็รูดมาเลย นะครับ นะครับผมรูดเข้ามา รูดเข้ามานะครับ มันจะติดข้อนิดนึงนะครับ แล้วก็ ค่อยๆขยับเขา ครับโอเคเสร็จแล้ว นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ2ตัว นะครับ เทคนิค ใส่ห่วงขา นะครับง่ายๆนะครับ ก็ ลองไปใช้ดูครับ นะลองเก็บไปใช้ดูนะครับพวกนี้เป็นสายสามกุ๊กคูอ่าง นะครับสามกุ๊กคูอ่างนะครับนะ ย้ำว่าสามกุ๊กคูอ่างนะครับพ่อสามกุ๊กเลยนะครับพ่อแม่อ่างหมดเลย นะครับนะก็ กำลังป้อนนะครับ อันนี้รุ่นกำลังป้อนเลยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ ปล่อยนกออกเท่าไหร่ นะครับกำลังบ้าทำ YouTube <laughs> นะครับ แล้วก็กำลังบ้าย้ายจากตรงนี้นะครับไปที่สวนผม นะครับ เพื่อต่อเติมอีกนะครับ50กว่าล็อกนะครับเพราะมันค่อนข้างจะ ตรงนี้พื้นที่มันน้อยกว่านะครับไปตรงนู้นมันใหญ่ นะครับโอเคครับก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยครับนะซุ้มเล็กๆนะครับผมก็ คอมเมนต์มาได้ครับ นะคอมเมนต์มานะครับมีอะไรคุยกันได้ครับผมกันเองนะครับก็ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ